ว่าไม่ย้อนสูบย้อนเท่าสูบยาบ่เนาะ ฮะ ฮะ
ได้ครับ
โอ้ยเมื่อคืนนี่ ไอ้รอดรุดว่าสัน เน็ต เลยบ่ได้เต็มที่ เป็นชั่วโมงกว่าผมได้
ขอมือแรงเติมอีกได้ไหม ขอหลวงตาเทศมั่นแนวขึ้น
หลบ 1 2 3 4 5ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายเนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ วันที่ 23 ธันวาคม 2566 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มีโรงทานมีการทำทาน ทุกวันทุกเวลา โดยเฉพาะจาคะตัวเราเองเนาะ เมื่อคืนเนาะ ก็ได้ สนทนาธรรมกับอาจารย์ปัญญาธิกะเนาะกรมราชสีห์ แล้วก็อาจารย์อุยอ้วนเลือดหมูนาบายา มันชื่ออุยพ่อมันชื่ออ้วน ก็ได้คุยเรื่อง ปฐมสังคายนาเนาะ ซึ่งคำว่าปฐมคือครั้งแรกที่ทำการสังคายนา ก็ได้พูดเรื่องศาสนา การ ถูกปรับอาบัติของพระอานนท์ ปรับตั้งห้าหรือสี่ละ ห้าเนาะ ปรับห้าครั้งซึ่งไม่เกี่ยวกับพระธรรมวินัยเลยนะที่ปรับอาบัติพระอานนท์เนี่ยดูดีๆไม่ได้เกี่ยวกับวินัยเลยนะ การปรับอาบัติพระอานนท์เนี่ยมันก็เป็นนัยยะหนึ่งที่น่าคิด เพราะว่าทำสังคายนาครั้งนั้น พระอานนท์เป็นคนเสนอ ว่าก่อนดับขันธ์ปรินิพพานเนี่ยพระพุทธเจ้า พระตถาคตเจ้า ได้พูดถึงเรื่องวินัยอาบัติเล็กๆน้อยๆถ้าการเวลาล่วงเลยไปถ้ามันไม่เหมาะสมก็ให้ยกหรือตัดออกอย่างเงี้ยได้เลยอย่างเงี้ย ทีนี้ ที่ปรับอาบัติพระอานนท์ก็คือ พระอานนท์ลืมถามไปว่าอาบัติเล็กน้อยนั้นถึงขนาดไหนประมาณนี้ นะ ปรับถึง เหลือไว้แต่ปาราชิกสี่หรือสังฆาทิเศษ13ประมาณนั้น แต่พระอานนท์ไม่ได้ถามรายละเอียดนั่นแหละเหตุที่ถูกปรับถึงไม่ได้เกี่ยวกับวินัยเลย ปรับอาบัติทุกกฎเนาะ เพราะฉะนั้น ความ เห็นต่าง จึงเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปฐมสังคายนาครั้งแรก เพราะฉะนั้นการออกจาก เห็นต่างคือการถกเถียงไม่เห็นด้วยก็เกิดความแตกแยก ภายในเดือนเดียวเนี่ย แยกออกมาเป็น5นิกายโอ้ย8นิกายนะมานี่เห็นไหมแค่เดือนเดียวแยกออกมาเป็น8นิกาย นี่ เพราะว่า ตอนสังคายนานั้นอาศัย พระอรหันต์500รูปอยู่ถ้ำสุวรรณคูหา500 รูป ซึ่งมีพระมหากัสสปะเป็นองค์ประธานเนาะ ทีนี้ ทำไมถึงพูดเรื่องนี้เนาะ ก็คือมีคนถาม ก็มา ซึ่งหลวงตาก็เคยพูด ไว้หลายปีแล้วนะ ว่าพระอรหันต์ก็เถียงกันนั่นเอง นะ ซึ่งหลวงตาก็ไม่เคยไม่ได้อยู่ในสมัยพุทธกาลหรอก แต่ เมื่อก่อนหลวงตาก็ไม่ได้ไปรู้เรื่องนี้นะ แต่หลวงตาพูดว่า ด้วยความเป็นจริงอ่ะมันก็ต้องไม่เห็นด้วยก็มีเห็นด้วยก็มี เพราะมันเป็นเรื่องบริหารเรื่องปกครองไง คณะสงฆ์มันก็ต้องถกเถียงกันถ้าไม่ถกเถียงกันแล้วพระอรหันต์จะไปประชุมทำไม ใช่ไหมจะประชุมกันทำไมล่ะถ้าไม่ถกเถียงกัน ถ้า <laughs> ประชุมมันก็ต้องมีการออกความเห็นใช่ไหม ทั้งนั้นจะเรียกประชุมทำไม เพราะฉะนั้น พระอรหันต์ แม้แต่พระอานนท์ตอนนั้นก็ถือว่าเป็น ถือว่าเข้าถึงอรหันตผลแล้วเห็นไหมและก็ยังถูกปรับอาบัติอย่างเงี้ยยังถกเถียงกันไม่เห็นด้วยแสดงว่า พระอานนท์เนี่ยก็ไม่ได้ถามทำไมไม่ระลึกเอา อย่างเงี้ยที่จริงพระอรหันต์เนี่ยไม่ได้รู้มาก อะไรเลยอย่างเงี้ย ก็เหมือน ปัญญาที่จริงปัญญาเป็นการใช้ปัญญาดับกิเลสนะ ไม่ใช่ไหมปัญญาที่จะไปรู้คนอื่นขนาดนั้น <laughs> รู้สิ่งอื่นขนาดนั้น นะ งั้นก็คงไม่เถียงกันไม่ประชุมกันเนาะ นะ เพราะฉะนั้น รู้น้อยไม่เป็นไรขอให้รู้สึกตัวเนาะ หลวงตาเคยพูดตลอด การมีสตินะ รู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้สึกตัวอยู่เนืองๆนั่นแหละนะ ส่วนจะไปรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง อะไรล่ะ เขาเรียกว่าเป็นความรู้เฉพาะตนก็แล้วกันนะ แต่สำหรับหลวงตา ก็แค่ได้วิจารณ์วิจัยเฉยๆโดยไม่มีเจตนาอย่างอื่น เพราะว่าหลวงตาก็ไม่เคยเป็นพระอรหันต์แล้วก็ไม่เคยเกิด อยู่สมัย พุทธกาล แต่จากการ ได้ วิเคราะห์วิจารณ์ มันธรรมดามันก็ต้องวิจัยวิจารณ์ได้ เนาะ ว่า พระอรหันต์ก็ยังมีความเห็นต่างกันนะเห็นไหม มันถึงแยกระหว่างธรรมกับการปกครองของคณะสงฆ์นะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นความเห็นต่างมันมีอยู่ตลอดเนาะ ไม่ใช่ว่า โอ้ยจะไปเห็นด้วยกันหมด ก็ได้ยินหลายคนบอกว่าผู้รู้ไม่เถียงผู้เถียงไม่รู้ที่จริงผู้รู้ก็เถียงกันพระอรหันต์ก็เถียงกันเหมือนกันเห็นต่างเหมือนกัน เนาะ มีคำถามไหมน็อต
ครับหลวงตาครับ มีคำถามครับ จากคุณบุญไทยอ่อนนิ่มถามมาว่าเวทนาที่เกิดขึ้นตอนนั่งดูลมหายใจเราควรจะข่มเวทนาหรือจดจ่อดูลมครับ
จอดูลมนะคือวางเวทนาสา นะ เวทนานะมันก็เป็นเวทนาเป็นของไม่เที่ยงเห็นไหมแค่เรารู้นะเดี๋ยวเวทนานั้นก็เวทนาในมีสาม ในทางบาลีในทางภาษาธรรมมีสามคือสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรือไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยเวทนาหรือเรียกว่าอาทุกอทุกขมทุกขะคือไม่สุขไม่ทุกข์นะเรียกว่าเวทนาสาม นะ ส่วนกรรม ก็มีสามเหมือนกัน มีกายกรรมวจีกรรมนะและก็มโนกรรมเห็นไหม ส่วนในทางศาสนาพุทธเราในคำสอนในศาสนาพุทธหลักการใหญ่ๆคือ เหตุเกิดจากมโนกรรม จะเน้นไปทางที่มโนกรรมไม่ได้เน้นทางกายกรรม หรือวจีกรรมเน้นไปที่เหตุมันคือมโนกรรม นี่
คำถามจากคุณทวัชชัยวรรณะครับ นั่งทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมสามารถเข้าถึงฌานได้ไหมครับ
ได้แน่นอน 1,000,000%เลยนะได้แน่นอน นะเพราะการเข้าไปสู่ในฌานเนี่ยเหมือนหลวงตาบอกอานาปานสติเนี่ยเขาเรียกว่าลักขโนปนิชฌาน เขาเรียกว่าเจริญฌานนั่นแหละภาษาง่ายๆไม่ได้เข้าฌานนะเจริญฌาน พอเจริญมากๆแล้วก็เป็นการทรงฌานหรือเรียกว่าอุเบกขาธรรมนั่นแหละนะ <laughs> ไม่ได้เข้าฌานนะเขาเรียกว่าเจริญฌาน
จากคุณกิติทองขาวครับกีรติทองขาวถามว่าถ้าผมต้องตายวันนี้ควรทำอะไรครับ
ก็ควรมีสตินะ ยอมรับนะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำใจให้ระลึกถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเรียกว่าพุทธะนั่นเองเนาะ ขอให้จิตตั้งมั่นระลึกถึงคุณงามความดีเราก็จะได้สู่ภพที่ดีนั่นเอง
จากคุณแฮปปี้ครับหลวงตาถามว่าหลวงตาครับคนที่ทำงานใช้ชีวิต ควรฝึกสติแบบไหนเหมาะที่สุดครับ
อานาปานสติเพราะเราหายใจเราทำงานเราก็หายใจอยู่เนาะ อานาปานสติ อานาปานสติเนี่ยเปรียบเหมือนเรามีรถส่วนตัว ขับจากบ่อน้ำอินถึงอุบลเลยอย่างเงี้ย ถ้ากรรมฐานอย่างอื่นเนี่ยเราต้องต่อรถไหลต่อ จริงไหม บางทีก็นั่งจากนี้ไปลงเนี้ยช่องเม็กจากช่องเม็กไปอุบลจากอุบลไปโคราชบางทีตกรถเลย <laughs> รถหมดไม่มีอย่างเงี้ยไม่ทันรถอย่างเงี้ยนะ แต่อานาปานสติเนี่ยเหมือนเรามีรถส่วนตัวเลยเพราะเราหายใจอยู่ตลอดเวลาอานาปานสติเหมาะกับเพศทุกเพศทุกวัยเพราะเด็กก็หายใจอยู่แค่เอาสติมากำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแค่นี้นั่นแหละเรียกว่า ทำได้ตลอดเวลานั่นเอง
จากคุณปูกิติพัฒน์ครับหลุดออกจากความรู้ก็คือสมมุติจิตปรุงแต่งใช่ไหมครับหลวงตา
ใช่ มันก็มีตรงกันข้ามเราถ้าไม่มีสมมุติก็เป็นวิมุตตินะ จำไว้แต่ก็ มันยากมากที่จะอธิบายเรื่องนี้เพราะเราก็ยังอยู่ในสมมุติอยู่จริงไหมถึงจะเข้าสู่ถึงอรหัตผลเราก็ต้องมีสมมุติอยู่เพราะเราอยู่กับสมมุติอยู่กับพวกที่มีสมมุตินะเข้าใจไหม บางทีก็ไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องอาศัยสมมุติอยู่อาศัยขันธ์อยู่นะ
จากคุณธนสิทธิ์ศิริวานครับ แกะสลักพระพุทธรูปเพื่อจำหน่ายเชิงพาณิชย์บาปไหมครับ
ก็ถือว่าเป็นพาณิชย์ถือว่าเป็นอาชีพก็คงไม่บาปหรอกเนาะเพราะเราทำอาชีพนี้เนาะอาชีพไหนก็ไม่บาปหรอกเพราะไม่เบียดเบียนตัวเองและไม่เบียดเบียนคนอื่นจริงไหมเราไม่ได้ทำผิดกฎหมาย เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเนาะ ถือว่าเป็นอาชีพเนาะ
จากคุณเพิ่มครับถามว่า ทำไมถึงเรียกพระว่าบวชนาคถ้าบวชนาคมีจริงแสดงว่าพญานาคปลอมตัวมาขอบวชมีจริงใช่ไหมครับ
ข้างในตำราก็มีจริงนะ พญานาคเนี่ยเวลาพระออกไป ธุดงค์นี้พญานาคปลอมปนมากับพระที่ออกไปนั่นแหละ นะเดินทางมาอยู่สำนักของพระพุทธเจ้าเนาะแต่เวลาหลับเนี่ย ทุกอย่างก็คลายออกอย่างเงี้ยก็กลายเป็นนาคนี่คือตำราแต่ในยะของความเป็นจริงเนี่ยเนาะ พญานาค ได้ว่าเขาก็อยากบวชก็เลยใช้ว่าบวชนาค แต่หลวงตาว่า มันเป็นการเริ่มต้นมากกว่า ในยะ ก่อนจะบวชนาคต้องทรงนิสัยให้ไป เริ่มเป็นนิสัยของสมณะก่อน นะ ทำไมพระ5 พรรษาพรรษาที่6ค่อยพ้นนิสัย พ้นนิสัยออกจากฆราวาสนั่นเองเพราะเราติดนิสัยฆราวาสมาใช้ชีวิตแบบฆราวาสมาจริงไหม เพราะว่าปีหนึ่งสองปีมันก็ยังเห็นไหมบวชใหม่ๆก็ยังนี่ติดนิสัยจากฆราวาสอยู่จริงไหมถ้าบวชมานานๆไปปี4ปีที่5เนี่ยถือว่ามันอยู่ในเพศสมณสารูป จน ความเป็นสมณสารูปเริ่มมีก็เลยพ้นออกจากนิสัยฆราวาสนั่นเองไม่ใช่พ้นนิสัยอย่างอื่นเนาะ เพราะว่า เราเคยชินกับการเป็นอยู่แบบฆราวาสไง จริงไหม
ครับหลวงตาครับ จากคุณเพิ่มสายหยุดอำนาจกับบารมีตัวเดียวกันใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจอำนาจบารมีคือนิสัยนะอำนาจเนี่ยหมายถึง ผู้เหนือกว่า <laughs> ผู้มีความเหนือกว่านะอำนาจนะส่วนบารมีเนี่ยมันก็เป็นนิสัยมันคล้ายๆกันบารมีที่เหนือกว่านิสัยเหนือกว่าก็มีนะมันเลยว่าจะใช้ภาษาอาจจะความหมายแตกต่างกันนะเนาะ หลวงตาก็ไม่แน่ใจต้องไปเอาพุทธ อะไรนะจนานุกรมหรืออะไรนะเรียก
ครับพจนานุกรม
พจนานุกรมมาอ่านก็แล้วกันเพราะว่าความหมาย แม้แต่ภาษาเดียวกันเนี่ย มันก็ความหมายคนละเรื่อง เห็นไหมแม้แต่รับประทานกับกินอย่างเงี้ยเห็นไหมอันเดียวกันใช่ไหมอันเดียวกันแต่เรียกไปคนละอย่าง เห็นไหม นั่นเป็นเรื่องของการตีความของภาษาจริงไหม อย่าง ใช้ราชาศัพท์ก็เสวยที่จริงเสวยเป็นภาษาเขมร แล้วก็ ถ้า คน พูดเพราะๆเขาบอกว่าพูดเพราะๆคือรับประทานใช่ไหม ถ้าพูดแบบว่าชาวบ้านก็กินอย่างเงี้ย ถ้าพูดแล้วก็ยัดหานะ แดกอย่างเงี้ยก็กินเหมือนกันใช่ไหม ภาษาอีสานทางโพนมึงอย่างสนะ ยัดหามึงบอกสนะก็กินเหมือนกันนะในภาษานั้นเนาะ
คำถามมาทางไลฟ์สดครับกราบเรียนถามว่าการดูลมจะตัด ราคะได้อย่างไรครับถ้าไม่ใช้อสุภกรรมฐานหรือกายาคะตากรรมฐานขอบคุณครับ
อ๋อได้สิเนาะ ที่จริงพระพุทธเจ้าว่า ไม่ต้องไปรู้อะไรมาก ถ้าเราไปคิดเอาเนี่ยไปใช้อสุภะไปคิดเอาอย่างเงี้ยคิดว่าของเน่าของเหม็นเนี่ยมันก็เป็นแค่ความคิดจริงไหม การตัดความคิดการตัดความปรุงแต่งต่างหากล่ะมันถึงจะตัดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปสู่มรรคสู่ผลได้ ถ้าเรายังมาใช้สัญญา หมายเอาก็เป็นสัญญาคือหมายเอาก็หมายถึงว่ามันของเน่าของเหม็นเราก็คิดเอาคือเอาสัญญามาแก้สัญญา มันไม่ได้ เอาความคิดมาแก้ความคิดไม่ได้มันแค่เปลี่ยนอารมณ์เฉยๆมันแก้ไม่ได้จริงนะ เพราะฉะนั้นการฝึกการ เจริญฌานหรืออานาปานสติเนี่ยคือตัดกระแสออกไปเลยของความปรุงแต่งของสังขารทั้งหลาย มันก็เลยตัดเข้าสู่มรรคสู่ผลได้ค่อนข้าง ถ้าเข้าไปสู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องไปพูดถึงราคะหรอกเนาะมันจบหมดเลยเนาะนั่นแหละ
คำถามจากไลฟ์สดครับหลวงตาคุณมนูนถามว่านั่งสมาธิได้ความสงบ เกิดได้ดีแต่ไม่เคยเห็นนิมิตและสภาวะอะไรแปลกๆเหมือนคนอื่นๆถือว่ามาถูกทางไหมครับ
มาถูกทางดีแล้วมึงอย่าไปเห็นเหมือนเขาเลย <laughs> นะถ้าเห็นเหมือนเขาแล้วโอ้โห นิมิตเนี่ยมีหลายอย่างมากเลยนะจะบอกให้ งั้นคนจะบอกหลงนิมิตเลยเนาะ คือไม่เห็นละดีที่สุดเนาะ ขอให้ไปอยู่ในมีสติดำรงอยู่ในลมหายใจเข้าออกแค่นี้พอไม่ต้องไปคิดอะไรไม่ต้องไปเห็นอะไรเนาะเห็นแต่ตัวเองรู้สึกตัวอยู่ซึ่งความคิดรู้สึกตัวอยู่ซึ่งลมหายใจเข้าออกนะนั่นแหละคือหนทางเนาะที่ตรงรัดสั้นเนาะ วันนี้นะหลวงตาก็พูดมา นานพอสมควรนะมีคนดูกูไหมน็อต
320ครับ
อ๋อ วันนี้มันหนาวมากเนาะหนาวจริงๆเนาะ นะ วันนี้ก็ขอ อนุโมทนาสาธุการที่ไปบิณฑบาตกับบ้านคำก้อมเนาะ ก็เห็นชาวบ้านอยากใส่บาตรเนาะ พระหลายกว่าโยมใส่บาตร <laughs> นะ โอเครับพรเนาะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา ยันโดปรโสยธามณีโชติรโสยธา อภิวารณาสีริสะนิจังมุทาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังสาธุ เมื่อย